ก้าวกินก่อน
ตอน
ไม
พี่อ่ะ
เช้า
โลอร่อยกว่าไมโลมันไม่หวานมาก
เอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่ามา
ตอนเช้าหนูชอบกิน
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาก่อนดิ
โอวัลติน คือแบบเวลาหนูตื่นมาตีห้าใช่ไหมตาหนูอาจจะชงมาให้ตอนเช้าคือแบบตาชงอร่อยมากๆคือแบบ
ดี
ไม่หวานเลยพี่คือแบบ
เก้า
ตาชงอร่อย
ใครก็ชงอร่อยหมดเลยสำหรับพี่อะเพราะพี่ไม่ได้
เก้า หมดแล้ว
ถ้าหนูทำเองมันจะหวาน
สวัสดีครับทุกคน
แล้วก็คอร์ด ต่อไป
<laughs> ไอ้นี่วิ่งกันแล้ว <laughs> คนหรือลิงวะเนี่ย
เอาไปหลายเส้น
ขอขอเส้นหนึ่งพี่
ก้าวมาแข่งมาดิมา
สวัสดีครับพี่น้อง
แต่ก่อนน่ะเราเอามามัดกันด้วยแหละ
อืมใช่
มาดิมา
พี่เคยมัดอะตอนปสามอะจำได้
พี่ A เฟสเฟสแรกเฟสสอง
สวัสดีคนดูทั้ง
สองมั้ง
ศูนย์ท่านนะครับผม
เดา
เฮ้ยพอเก็บเลย
เยอะอยู่เยอะอยู่ ครับผม กลับมาอีกแล้วครับ
คอร์ด A
Baby Tip Live สดครับผม
A คือ
เนี่ยเนี่ยสวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีคุณบาสสวัสดีคุณยูดมเค สวัสดีคุณสินีนาสวัสดีคุณจักรวุฒิพันธ์
เดียวเฟสเดียวครับ
คุณเกม คุณอานัทคุณ คุณ เฮ้ยลี ลีทำหกอ่ะ
ก็เลยขอให้เอาเส้นเดียวให้ให้มาสอง
คุณธนทน คุณทีบูล
ครับ ชนะ
ครูเจมส์ครับ สวัสดีครูเจมส์
เสมอ
สวัสดีคุณอัลโซ เอ็ม
เสมอเสมอ
สิบหก ครับผม สวัสดีพี่ชัยครับผม
หนูจะเล่นคอร์ดซีให้ฟัง
วันนี้เจลี่จะมาโชว์เล่นกีตาร์นะครับผม
พี่ได้พี่ได้
สวัสดีพี่แอมน้อยพร
เอ๊ะพระ
ผมอ่านผิดปะสวัสดีคุณสรวิทย์ครับผมอ่าสวัสดีคุณสรวิทย์ <laughs>
เล่าข่าว
คุณสรวิทย์ พี่แอมไม่มากูว่าแล้วถามหาพี่แอมก็
เฮ้ย
โอ้ย
นั่งหัวเดออยู่นี่ไม่ถามเลย
เออ สวัสดีคุณอานัทสวัสดีครับผมคุณเกม คุณกวินครับ พี่แอมอยู่นี่ครับพี่แอมอยู่นี่ วันนี้พี่แอมมาเฉยเลยครับผม พี่แอมบอกว่าอาสามาโบกปูนให้คุณหมูหลังจากที่ อ่า ไลฟ์สดไปเมื่อวานว่าปูนมันแตก เออ สวัสดีคุณพัชรินนะครับผม โชว์หน่อยลูกลิลิมาโชว์หน่อย
พี่กินไปแล้ว
สิรินี่อ่าดีกีตาร์ฝึกกับครูหมูมาประมาณ สามปี
สามปี
โอ้โห ไม่ได้ฝึกดีกีตาร์นะ ฝึกเป่าแซกนะครับผม วันนี้จะมาโชว์ดีกีตาร์ครับผม สวัสดีคุณเพลงโอเวอร์
เองโอเวอร์นี่มันผ่าน
<laughs> เพลงโอเวอร์มาอีกแล้วครับผม
คอยเหรอ
เออสวัสดีคุณวรพงศ์คุณลาลิต้า
เพลงโอเวอร์
ก็พี่
อ่านไม่ทันคุณอภิวิทย์ คุณชัยโรจน์ เฮ้ยลิโชว์สักเพลงนะลิเพลงเมื่อกี้นะที่เราดีดที่เราร้องกันนะ
เก็บใจไว้ในลิ้น
เฮ้ยเฮ้ยได้ป่ะได้ป่ะ E minor ต่อไป E minor
E minor คืออันไหนอ่ะอันนี้เหรอ
เฟสสอง
E minor เอามือออก E minor อันนี้
อ๋อ
เออ
คงไม่เจอแล้วรัก
อุ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันดีดได้นี่ว่า
A minor A minor
อ่ะลงไป ไม่ไม่ต้องต้องเอานิ้วต้องเอานิ้วนี้กับนิ้วนี้จับเป็น
เนี่ยเหรอ
E minor
ยังไง
นิ้วเนี้ย นิ้วนิ้วกลางกับนิ้วนางอ่ะจับเป็น E minor
เนี่ยเหรอ
E minor
อีมันเนี่ยเหรอ
E E เออน่าต้องเอานิ้วเนี้ยจับเป็น E minor เออคงไม่เจอ
ไม่เจอแล้วรักแท้
อ่าแล้วก็ขยับลงมาเส้นหนึ่ง ตึมแล้วก็เอานิ้วนี้นิ้วนี้จับตรงนี้ เบื่อกับความ
เบื่อกับความปวนแปร
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
แล้วก็ F ไม่ได้เอ้ย F เหรอใช่ป่ะ
แล้วก็คอร์ดอะไรต่อมา
ที่ไม่แคร์แล้วไม่
เออมั่วกัม minor seven
จีเปล่าจี
กัม minor seven
แค่ว่าจีจีมั้ยน่าจะจีนะ
เอ อ
G อันไหนวะเหมือนเหมือนเคยไอ้นี่แล้วก็สูงสูงอย่างเงี้ยใช่ไหม
นะ
ไม่อย่างเงี้ยแล้วก็สูงสูงอ่ะนั่นแหละ
ครับสวัสดีทุกคนครับผมทั้งหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นสองพันท่านนะครับ
เก็บใจไว้
เป็นไง ถ้าแก้มเต้นโชว์นี่มาเป็นล้านเลยนะแก้ม แก้มเต้นเนี่ยมามาเจลีดดีกีตาร์ลีดดีกีตาร์แก้มเต้น
เก็บใจไว้ใน
เฮ้ยตึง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 โอ้โห
เบื่อกับความใช่ไหมคะจำได้
ครับครับเบื่อกับความ
ที่ไม่ ที่ไม่
เฮ้ยได้วันวันนี้จบเพลงเนี่ยถ้าเล่นแบบนี้จบเพลงแน่เออ
แคร์แล้ว ใช่ไหมวะ
แล้วก็เอามาตัดแปะกัน <laughs> เอาคลิปมาตัดแปะกันให้มันได้เป็นเพลงอ่ะ เอ้ยคอร์ดอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วนะเพิ่งจะเล่นไปเมื่อกี้
ไหนอะมันเริ่มตรงไหนเก็บใจ
เดี๋ยวโอ้ยอย่าเป็นนักร้องนำดิต้องเป็นนักร้องตามดนตรีเข้าใจไหมอ่ะ
ใช่
วันนี้เด็กๆแวะเข้ามาโดยไม่ได้นัดหมายนะครับไม่รู้ใครนัดเฮ้ยใครเป็นคนนัดวันนี้
เก็บใจ
ผมผมบอกว่าชวนชวนมาครับ
อ๋อเห็นชวนกันเข้ามาเพราะว่าพรุ่งนี้คุณหมูนัดซ้อมแต่วงนะครับ พรุ่งนี้มีต่อเพลงติ พรุ่งนี้มีต่อเพลงแต่วงนะเด็กๆก็เลยเข้ามาเข้ามา survey สถานที่ก่อนวันนี้
มันไม่แคร์แล้ว
แล้วก็บังเอิญ
ไม่ได้ใช้คอร์ด
นะบังเอิญเจหลี่มานะครับซึ่งเจหลี่กำลังโด่งดังมากในในอะไรนะ
โมโซแบน
ในมั่วซั่วแบนนะครับโอ้เจหลี่กระแสดีมากเลย วันนี้คุณหมูก็เลยพากันอัดเพลงเพลงหนึ่ง นี่ชื่อเพลงที่เจหลี่กำลังเล่นอยู่เนี่ย ดูดิกว่าจะจบเพลงหนึ่งนี่ประมาณสามชั่วโมง <laughs> เล่นไม่ได้
เดี๋ยวเราจะมาแต่งเพลงเอง
แต่งเองเลยเหรอ
แต่งเอง หนึ่ง
ห่วยกดไงวะ
ไม่ได้แล้วอ่ะคุยถ่ายคนอื่นก่อน
เออระยองฝนตกไหมครับ นี้ตกอยู่จริงๆเราเลิก เราเลิกถ่ายมัวโซแบนแล้วนะครับแต่ว่าเด็กๆยังกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าฝนมันตก
แม่คะฝนตกค่ะ
อ่า
บอกแม่
ไม่อ๋อ อยากไป
เดี๋ยว
อยากกลับ ไม่มี แต่ว่ากันไปแล้ว
มากี่คนต้องไปดูที่บัวโซแบนนะคะ
อ่าโมโซแบนคลิปพรุ่งนี้ครับผมโมโซแบนคลิปพรุ่งนี้
หรือเปล่าครูจะตัด
ไม่รู้ไม่รู้อาจจะขี้เกียจตัด <laughs> แต่ตอนนี้นั่งรอ อยู่นะครับ เก้า กินบ้างเอามาขอกินบ้าง
หญิงขอโทรศัพท์เปิดคอม
หยิบหยิบไปพ่อเร็ว
โอ้ยมันเป็นอะไรนักหนาเนี่ย
อร่อยไหม
อันนี้เป็นทาโร่เส้นที่ยาว อ้าว นึกว่าจะแบ่ง โอ้ ได้สั้น สิริกินอะไรลูกครูเจมถามสิริกินอะไร
กิน
แม่ง
อลิมันกินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีคุณสุวัชชัยจากกาญจนบุรี
นะ
สวัสดีคุณคุณเฟย์เหรอครับ คุณสกาแอนเฟย์เหรอ คิดถึงก้าวจังเลย เฮ้ยก้าวแม่งดู
สวัสดีแม่สวัสดีสวัสดีครับแม่
อุ้ยอุ้ย วงมาเว้ย วงแตก เดี๋ยวคุณแม่บ้าน ไลฟ์สดให้มัน เดี๋ยวผมกลับครับ
หนูก็บอกแม่คุณก็บอก
สวัสดีทุกท่านคุณยิ่งยศครับผมสวัสดีสวัสดีคุณนอน
ถ้าเราร้องเพลง
เฮ้ยหลุดหลุดได้ด้วยว่ะตอนนี้ ที่มี เอฟ ซี มาให้เมื่อวานเนี่ยนะครับ
โอ้ยคุณหนูขอรหัส
ไม่ให้ ซื้อดีกว่า
ไม่
ราคาก็ไม่ไม่แพงมากคือไม่ต้องจ่ายไงราคาไม่ต้องจ่าย อ๋อ ของดค่าตัวสาม
แม่
เอา
หนูหนูไปขอไอพีก็ได้ครัวมีน้ำใจกันหน่อยดีคะ
มานี่
คนไทยด้วยกัน
เดี๋ยวคุณถามหาน้ำใจจากใครครับนี่
เอาเป็นคนไทย
เฮ้ยขอขอมั้ง วันนี้อัดกล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะคุณหมูไม่ได้ใส่กันสั่นนะครับใช้ไม้ไม้วะ ใช้ไม้หนีบไปเฉย อ่าข่าวดีคุณหมูตามล่าหา ไอ้นี่ เฮ้ยเน็ตหลุดได้ด้วย จอดำไม่มี ใช่ไหมพี่พี่เช็คหน่อย
ครับสุดแล้วครับ
เอ๊ะ
กลับมายัง
มาแล้วครับ
ครูบูลลี่ลูกศิริอีกแล้วครับมันเป็นคนที่น่าบูลลี่มาก ดำดำลิงบัฟเฟนอ๋อ จอดำไม่มา มีใครใช้สัญญาณ Wi-Fi พร้อมกัน
นั่นไงมีคนดูครูอยู่ด้วย
ผมเดา
นี้ ดาวอยู่ ไม่ได้เลย
ลูกแก้มบุ๋ม
จริง
อุ้ยสัญญาณเน็ตไม่ ตัดอุตส่าห์ Wi-Fi ใหม่
ปล่อยเน็ตด้วยเหรอแบตหมดเร็วอ่ะ
ไม่ได้
วางวะ
พี่ปล่อยไดโนเสาร์ดิ
พี่ปล่อยพี่ เออหญิงปิดเลย พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน
โอ้ เข้าโฆษณาอีกแล้ว
กลับแล้วเหรอ นี่ครับคุณสรวิทย์กลับแล้วครับผม
บ๊ายบาย
อ่ามาแล้วนะ เอออุตส่าห์เปลี่ยนเน็ตแล้วยังมีปัญหาอีกแสดงว่าเราเราไว้ใจเน็ตเจ้าไหนไม่ได้เลยเนี่ย
น้องชื่อสรวิทย์เหรอ
มันต้องใช้แบบไหนถึงจะไม่มีปัญหา
พวก
ฝนตกด้วยหรือเปล่า
อ่านนิยายมะม่วง
ไม่เกี่ยวไม่น่าเกี่ยวหรือหรือเกี่ยวก็ไม่รู้
อ่านไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มึงก็เรียกบ้าง
มึง
คนดูก็เรียก
มีช็อกโกแลต
เหลือแปดสิบคนเลย
ปั่น
แล้วหลอดนี่หลอดบนตู้เย็นหลอดหลอด
ปั่น
นี่ ในแก้ว
พอ พอไม่มีหลอดแล้วก็เอาจับไว้จับไว้ไปหาน้ำให้ลูกกินก่อนเอา
ไปหาพ่อไป
นี่นะคะมาละมาละ เจลี่จะแจ้งเกิดแล้วแจ้งเกิดตั้งนานแล้วค่ะแจ้งเกิดมาสิบกว่าปีแล้วพี่หญิงอยู่ไหมครับนี่ไงคะพี่หญิง
ทางพี่แอม หันมาทางพี่แอม
เอฟ ซี ครับคนบุญนาขอบคุณค่ะ เนี่ย สะท้อนเกิน
ใครถ่ายให้อะพี่มินเหรอ
สำหรับใครที่จะมาเป็น
อืมอยู่ใกล้
เอ่อสปอนเซอร์ Wi-Fi นะคะก็ <laughs> เข้าได้นะคะทุกคน
พี่มิ้นถ่ายรูปเก่งมาก
ทุเรศมาก เฮ้ยยะพี่เขาบอกว่าพี่เพลงบอกว่าพี่เฮยยาเนี่ย
มั่วมั่วอ่านอยู่
โหรู้ดีอ่ะ
ยากยาก
เอฟซี หญิงครับมาครบ Wi-Fi บ้านครับคู่หมู
อันนี้ก็ไวไฟกล่อง
อะไรเนี่ย สวัสดีครับลูกสิริสวัสดีค่ะ
บ้าน
น้องแอมน่ารักนิสัยดีอยากได้มาเป็นแม่ของลูกจังเลยพุ่นนะ ว้าว
ก็เหมือนจองกุกอ่ะเราก็อยากได้จองกุกเหมือนเขา
น้องไมค์มาไหมครับไม่มาค่ะจอไม่ดำแต่สะดุด น้องหญิงสูงเท่าไหร่ครับหุ่นดีมากเลย
โอ้ยหลอดอยู่ในตู้
หญิงสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ร้อยนั่นแหละค่ะ เสื้อประถมอินดี้จำหน่ายไหมครับอยากได้ครูคะ
อยากได้เป็นแฟน
เสื้อประถมอินดี้จำหน่ายไหมครับแต่เสื้อนี้ไม่ใช่ประถมอินดี้นะคะ
นี่เสื้อผสมไม่ได้รุ่นใหม่นะ เจนเจนสองพันสองพันยี่สิบทับหนึ่ง
โคตรเท่เลย
เจนสองพันยี่สิบทับหนึ่งนี่หมูแต่งตัวเป็นจราจรทั้งวันเลยวันนี้ ไม่ใช่อะไรนะหนาวครับในห้องนี้วันนี้อากาศที่นี่ค่อนข้างหนาวนะครับหลีแอร์ก็ไม่ได้ แวบ ปีหน้าเข้าประกวดตามพี่แอมเจลิเออไม่ไม่ได้หรอกครับเขาไม่รับคนปากหมาครับผม
เพราะไปหาหมอมาค่ะหมอเขาไม่ยอมมาออกให้อะค่ะครู
พี่บี นี่เลย น่ารัก
ไงเอาเอาไป เอาไป
โอเค
อิ่มแล้ว
นะวันนี้ก็มาส่งข่าวกันว่า ห้องเรายังรั่วเหมือนเดิมครับผม <laughs> ยังไม่ได้ซ่อมนะครับไอ้ตรงที่รั่วเนาะ รักพี่หญิงนะจุ๊บจุ๊บ อยากได้พี่หญิงมาเป็นทาสที่บ้านจัง น่าจะถูบ้านดีอุ่นแบบนี้ กิ้งรอบบ้านทีเดียวสะอาดเลย
เราจะไม่คุยกันอีกค่ะ
<laughs> เฮ้ย จริงๆไอ้หญิงมันมันเป็นคนเขาเรียกอะไรเนี่ยเป็นคนหลอกลวงนะครับจริงๆไม่ใช่คนเรียบร้อยแบบนี้
อะไรหนู
เออมันเป็นคนร้ายมากเนาะใช่ไหมแก้ม
ร้ายอะไรครู
ร้ายมันเป็นคนร้ายกาจมาก เอามาขอกินด้วย
ไรกาด
เนี่ยครูหนูอ่านหนังสือพี่เม้งด้วย
เฮ้ยเหรอเว้ยนี่พี่เม้งให้หนังสือมาเฮ้ยแกล้งลูกครัว อะไรดาบนั้นคืนสนอง
ค่ะ
เออ
เห็นไหม หนูอ่านเกือบครึ่งเรื่องแล้วเนี่ย
ดูดิพี่แอมยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่แอมนั่งอยู่เฉยๆก็น่ารักมากเลย
ไอ้รูปนี้สวยพ่อเยอะเลยพี่
พี่บีสุพรรณคิดฮอดสวัสดีครับผม รักพี่แอมมาก
เขาบอกว่าอยากให้พี่แอมเป็นแม่ของลูก
เออ เดี๋ยว ยังไม่ไม่มีใครบอกแค่อยากได้หลีเป็นแม่ของลูกบ้าง
แค่เป็นลูกก็เหนื่อยแล้วค่ะ
เออ เอออยากได้หลีมาเป็นลูกของแม่
ฝรั่งเลย
อย่าเลยอย่าเลยนะครับ
เลี้ยงดีแล้ว
นี่นี่คุณ เค ยู วาย อ่านว่าอะไรเนี่ย ชื่อ เค ยู
อะไรนะ
คุยเออคุย คุย เฮ้ยอะไร อันอะไรนะโปรโมท ไอ จี เหรอ
แกงโปรโมทค่ะ
อ๋อโปรโมท ไอ จี สวัสดีครับทุกคน
อุ้ยแม่โทรมา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หมู
นี่นี่ฉันไลฟ์รอพวกเธอกลับบ้านเนี่ยไม่มีวี่แววว่าจะกลับกันเลย
ก็ฝนมันไม่มีวี่แววที่จะตกอะค่ะใครมีสปอนเซอร์รถก็เข้ามาได้นะ
อะไร โว้
โหลดแล้ว
อีกช่องหนึ่งปฐมมินิเพจใน Facebook กำลังติดตามขอบคุณมากครับผมพี่สรวิทย์ครับผม
อ้าว
อัศวินคุณอัศวินป้องกัน คุณอัศวินนี่โอ้ยคุณอัศวินนี่ติดตามเรามาตั้งนานแล้วอ่ะ อ่ะคุณอัศวินใช่ใช่ท่านที่ส่ง ส่งหวายมาให้เราป่ะครับคุณอัศวินที่อยู่ยะลานะครับผม เออพอดีหวายหมดครับ <laughs> นี่หวายที่ที่มี เอฟ ซี จากยะลาส่งมาให้นะครับ ตอนนี้อยากได้หวายสดๆนะก็ติดต่อพี่ท่านนั้นไม่ได้นะครับ
อย่าอย่า
กรุงเทพฝนตกแต่ตอนนี้หยุดแล้วครับครับผม ประกวดดาวเดือนประกาศผลวันไหนแอมแอมเขา เขากำหนดวันประกวดยัง
น่าจะประมาณวันที่สิบแปดเดือนหน้า
สิบแปดเดือนหน้า
สอบเปิดคุณ
อีกโอ้อีกเป็นเดือนอยู่นะมีเวลาฝึกให้ไอ ไอเต๋ออยู่ เออ พี่ออมยูโดไม่มาไม่มามาครับมากลับไปแล้วครับไม่มีอะไรกินมาเลยกลับครับผม ส่วนพวกนี้ก็ติดฝนครับผม
กินดีๆเอาออกไปเป็นเส้นของตัวเองเนี่ยเอา
อืม หมูน้องไม้มาไหมครับน้องไม้ไม่ได้มาครับวันนี้ บ้านฉางหยุดตกแล้วโอ้เย่ เออไอมอเตอร์เวย์เส้นบ้านฉางมันเสร็จหรือยังครับ มอเตอร์เวย์ อะไรนะ พัทยาบ้านฉางเหรอมันเสร็จหรือยังไม่รู้ ถ้าเอาเดี๋ยวจะอ๋อใช่ไหมถ้าเอาเดี๋ยวจะหาให้ครับแต่ใช้เวลาหน่อยโอ้ยินดีครับผม
สปอนเซอร์รถอะเหรอคะ
อยากได้มากๆครับไซส์เดิมนะครับผมไซส์ไม่เกินไม่เกินหนึ่งเซนนะครับ คุณอัศวินครับ รอได้ครับรอได้เพราะว่าตอนนี้ไอพีกับไอพีมันจะตี ตีจะหักหมดแล้วนะไม้ไม้ไหว
คุณอยู่ครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตีหักหรอกมันหักเล่น พี่แก้มบุ๋มใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะ
เฮ้ยแกมาดีลีนะ
เฮ้
แกมดิ
ยอย่าไปซื้อให้มันอย่าไปซื้อให้มันบ้านมันรวยปิดไว้ปึ๊บ สวัสดียามเย็นน้องๆเรียกครูหมูพิษณุโลกครับน้องสิริน่ารักครับ
ที่อยู่ใน
อ๋อขอบคุณพี่อัศวินป้องกันนะครับผม กำลังกำลังตามหาอยู่พอดีว่าเอ๊ะพี่เขาเลิกติดตามเราไปยังนะเพราะมันนานมากแล้วเนาะช่วงนี้เขาส่งหวายมาให้ใช่ไหมพี่
ครับ
นานมากแล้ว เราก็คิดว่าเอ๊ะพี่เขาน่าจะหายไปแล้วแหละ แต่พี่เขายังอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมายาวนานขนาดนี้เนาะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างยังไงก็ทำใจนะครับ
ทำใจและยอมรับ
<laughs> ทำใจครับผม ตอนนี้ฝนตรง ครับ
อืม
เอฟ ซี จากอเมริกาเฮ้ยใช่ไหมครับ เอฟ ซี จากอเมริกา ขอเบอร์คุณหมูได้ไหมครับโอ้เบอร์คุณหมูเยอะแยะเลยครับในในแฟนเพจครับผมคุณหมูลงนามบัตรไว้แล้วเนาะถ้าจะติดต่องานโทรมานะครับ แก้มบุ๋มเป็นไรลูกเงียบจังไอ้แก้มบุ๋มมันอกหักครับผม นี่มันมันอกหักมันเลยดราม่าเนี่ยพวกอกหักชอบดราม่าแบบนี้ เออใช่ไหมใช่ไหมบอกมา แก้มบุ๋มชอบอะไรเป็นพิเศษไหมครับจะจุดธูปแล้วส่งไปให้เอาเว้ยเอาเว้ยแก้มเว้ย
แกงหม้อใหญ่
พี่กั้งไม่มาเลยครับพี่กั้งมาอยู่ครับแต่ว่ากลับไปแล้ววันนี้เราถ่ายคลิปมั่วโซ่แบนกันได้หนึ่งคลิปนะครับ เสร็จแล้วคุณหมูก็โอ้เก้าเก้าเลยดังแท้
โอ้ย ติดแก้มบุ๋มมะเนี่ย ติดแก้มบุ๋ม
เก้าเลยดังแท้ ผมอยากเล่นกีตาร์กับครูหมูโอ้อย่าอย่าเล่นกับครูหมูเลยครับมันครูหมูมั่วครับ เมื่อตอนที่ครูจรูนมาครูจรูนยังปวดหัวเลย <laughs> ครูจรูนครูจรูนยังปวดหัวเลยจะเล่นกับครูหมูได้ป่าวะกว่าจะเล่นเข้ากันได้ในซ้อมกันเป็น ชั่วโมงอ่ะ
พระภคินีจันทวงศ์มา
คุณพระคินีมาเหรอ
อ่า
น้องเพลงไม่มาเลยครับไม่มาครับผม พี่กั้งมาแล้วมาทำไมครับผม พี่กั้งออกไป
อยู่ในไลฟ์สด
พี่กั้งอยู่ในไลฟ์ พี่แอมพูดอ้อยยะหน่อยเฮ้ยเฮ้ยคืนนี้มี ไม่ใช่คืนนี้ดิวันนี้มีคลิปพี่แอมร้องเพลงด้วยนะครับเอ้ยวันนี้ร้องหมดเลยหลีก็ร้องพี่แอมก็ร้องหญิงก็ร้องแก้มบุ๋มก็ร้อง เดี๋ยวแค่พี่กับก้าวไม่ได้ร้องเดี๋ยวก้าวจะร้องไห้อยู่คืนนี้
อ๋อ
เพราะว่าโดนแม่ตีไม่ทำการบ้าน
เฮ้ยใช่ป่ะ ทำอยู่นะทำ
เอฟซี ภูเก็ตสวัสดีครับคุณปันบัญชา
โดนแม่ตี
ชิเชะครูอ่ะ
ร้องเพลง
เฮ้ย สวัสดีครับพี่กิครับ พี่กิคุณปันปันสวัสดีครับสวัสดีคุณบัญชาภูเก็ตครับผม เหมือนจะไม่มีอะไรทำมานั่งนั่งเศร้าๆกันจริงๆแล้วติดฝนนะครับ เออติดฝนก็ไปไหนไม่ได้ก็อยู่เนี่ยแหละ พวกหมูก็ต้องเฝ้าจนกว่าเด็กๆจะกลับบ้านหมดนะฮะ
โอ้ยแค่สองวันเองแล้วงาน
ทำตัวเหมือนว่างการบ้านเต็มภูเขา
เออ
โอ้แล้ววันจันทร์ก็แบบ
เฮ้ยต้องรออีกหนึ่งวัน
มี
ต้องไปเรียน
คุณโอเย่ สวัสดีครับ
โอ้
โอ้มีที่นั่งพอดี
เฮ้ยทำดี
กลัว
เอ้ยหลีไม่เล่นเนี่ยครูรอฟังแพ้ใจอยู่เนี่ยหลีไม่เล่นแล้ว
หนูท้อแล้วอ่ะ
ท้อโอ้โหอะไรวะเนี่ยการฝึกดนตรีมันมันทำให้คนมีสมาธิขึ้นเว้ย เราต้องตั้งใจและมุ่งมั่น
หนูยอมสมาธิสั้น
เออ
อยากดีดกีตาร์
อยากดีจะได้โอ้เองอะสองเป้งก็ยอมแล้ว พี่หลีเขายังได้สามเป้งมั่ง ระวังคนโทรมากวนใช่ครับครูครูหมูบล็อกช่วงนี้บล็อกทุกวันครับวันละหลายสายอยู่เพราะว่าบางทีโทรมาแล้วไม่พูดอ่ะ โทรมาย้ำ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 แล้วไม่พูดเราก็บล็อกทิ้งไป อ่าพี่เม้งมาสวัสดีพี่เม้งครับผม พี่เม้งครับพี่เม้งครับนี่พี่เม้งดูอะไรนี่ตอนนี้หญิงไม่พูดไม่จากับใครเลยอ่านหนังสืออย่างเดียวครับผมน่า
มันสนุกมาก
สนุกมากใช่ไหม นี่
โอ้มัน
ทำกีตาร์ครูกระแทกเหรอ โดนตบโดนตบ
เฮ้ยกีตาร์ตัวละแสนห้าเลยนะ
เออ
ยังไงอ่ะ
อ่า
นี่
อันนี้ของพี่เม้งหรือเปล่าครับ ตอนนี้ได้ของพี่เม้งมาสองกล่องยังไม่ได้แกะครับผม
แกะเลยแกะเลยไหมคะ
ยังยังไม่แกะเอาแกะพรุ่งนี้ดีกว่ากูรีบไปตลาด อันนี้ใช่ของพี่เม้งหรือเปล่า นี่อันนี้ใช่อันนี้ใช่ของพี่เม้ง
เข็มขัดหมวก
แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ทิปครับพี่เม้งครับ ส่งจาก อืม
อ่ะเข้ามาละ
ปอหญิง
เอฟ ซี เชียงราย สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีคุณสุพจน์ผมสวัสดีคุณกระท่อมปลายดอย เอฟ ซี เชียงราย คุณหมูสรุปอ้าวไม่ทัน คุณหมูสรุปรถเครื่องเสียงแต่วงใช้ได้ยังครับจริงๆมันใช้ได้อยู่นะครับเราเรารอเพราะว่ามีคนซื้อ power ใหม่มาให้เราไปไหนไปไหน
กลับค่ะ
ไปไหนพูด
กลับบ้านกลับบ้านค่ะ
พูด อ๋ออ๋อ พ่อมารับพ่อเขามารับครับผม
ค่ะค่ะ
เออเออเออ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
แม่ไหนของหมู
บอกพี่แอมเกิดให้หนูด้วยนะ
เออ นี่ตอนนี้คุณหมูกำลังชาร์จแบตอยู่วันนี้คุณหมูลองเอามาเปิดเอาไออินเวอร์เตอร์ตัวนี้มาเปิดกับเครื่องเสียงใหญ่นะครับปรากฏว่าเปิดได้ครับผม
เฮ้ยฝนตกแรง
แต่ทีนี้แบตมันหมดคุณหมูก็เลยชาร์จแบตอยู่
ไม่มีใครจับนะ
ลิลิพี่หญิงกลับแล้วพ่อมารับ พี่แก้มเป็นอะไรคะเงียบจังแก้มมันอกหักจริง จริง
อ้าว
จริงจริงก้าวจริง
ไปกันหมด
<laughs> พี่เม้งครับรหัสส่งรหัสส่งตามนี้ครับพี่เม้งครับ ไม่
สายกับเต่าแป๊ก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 
นี่ครับผม
เหมือนกันเพื่อนหนูเลยร้องไห้
ไม่รู้อันไหนเหมือนกันเนาะ
มันดังมากเลยอะทำไมดัง
ลงด้วยเก้าสามเก้าใช่ครับผมอ่าใช่นะถูกต้องครับพี่เม้งครับ น้องแอมไม่ครูอ๋อ แอมอยู่ครับแอมยังอยู่ แอมก็รอพ่อ จริงๆแล้วเวลาที่เลิกแล้วเขาจะไปรอหน้าโรงเรียนครูหมูบอกว่าไม่ได้นะหน้าโรงเรียนมันมืดนะ ก็เลยให้รออยู่นี่แหละเพราะว่าอยากให้น้องก้าวอยู่เป็นเพื่อน <laughs> เออ ให้น้องก้าวอยู่เป็นเพื่อนนะครับ ใช่ป่ะถ้าใช่ โอเคเนาะครูหมูว่าเน็ตมันเริ่มมีปัญหาแล้วแหละตอนนี้ นะ ตอนนี้เรากำลังแก้ไขอินเทอร์เน็ตอยู่นะฮะ
อืม
ชอบลูกนี้ทำไม
กิน
ไม่กินกินแล้ว
โอเคครับ
กินเลย
ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมครูหมูอยากจะไลฟ์สดแบบนี้ทุกวันแต่ว่าต้องมีหัวข้อก่อนว่าจะทำอะไร อย่างวันนี้เด็กๆมามากันตอนเลิกเรียนก็มาเยี่ยมเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากครูหมูก็เลยชวนถ่ายคลิปมั่วโซแบน
ว้ายปัญหา
ก็ได้คลิปหนึ่งได้เพลงหนึ่งนะครับ
เรียนตัว
นะแล้วก็ตอนนี้รอกลับบ้านอยู่ฝนมันตกครับผม
เราอยู่
นะฝนมันตกก็เลยยังมาไม่ได้ผู้ปกครองบางคนยังมารับไม่ได้นะก็เลยรอที่ห้องนี้แหละนะ นะโอเคนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ ก้าวยังกินไม่อิ่มอีก
แล้วแต่
ตอนนี้พังบางส่วนแล้วแต่ยังวิ่งได้อยู่นะครับ
พวันเจอแล้วจริง
ปลอมอ่ะดูดิ